อยู่กับบับเบอร์ทูบับเบอร์ครับผมนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธฉางอันนะครับผมแน่นอนครับเขาแบ่งเป็นสอง section นะทั้ง Deepal และ Avatr ครับผม
นะลืมบอกไปใช่ไหมครับว่าเราอยู่ในบรรยากาศของงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครับ
ครับ
ครั้งที่ สี่สิบหก เริ่มแล้วนะ ตั้งแต่วันนี้เลยไปจนถึงวันที่
ครับผม
หก เมษายนนี้นะฮะที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับผม
ครับผม
ที่ฉางอันวันนี้นะฮะต้องบอกว่าจัดใหญ่ครับพื้นที่บูธเบิ่มเลยฮะ
ครับ ครับผม
ขนรถมาครบทุก line up เลยพี่อาร์ตเล่าให้ฟังหน่อยมีรถอะไรบ้างของฉางอัน
โอ้โห มีทั้ง อี ศูนย์ เจ็ด เอส ศูนย์ เจ็ด แอล ศูนย์ เจ็ด Lumin มาหมดเลย
โอ้โหนอกจากนี้ยังมี
นอกจากนี้
highlight car ด้วยนะ มีถึงสาม
อืม
รุ่นนะ
ครับ
มีอะไรบ้างอ่ะขอน้ำจิ้มหน่อยเซิร์ฟ
มีคันนี้เลย
แทมแทม เอสศูนย์
เอส ศูนย์ห้า
ห้านะครับ
นะครับผมแล้วก็
และเห็นว่ามีกระบะอีกหนึ่งคัน
กระบะเป็นอ่าตัว
ครับผม
Hunter Hunter เค ห้าสิบ นะ
ใช่ครับ แล้วก็แน่นอนฮะเขายังมีแบรนด์อวตารด้วย
ครับผม
อวตารสิบเอ็ด หรือครับก็ยังมีอีก
ครับผม สีใหม่
สีใหม่ครับ
ครับ
เป็นยังไงยังไม่บอกเดี๋ยวไปดูกันครับผม
อ่ะ เราตามไปดูรถไฮไลท์กันครับ เรามาอยู่กันที่ไฮไลท์คันแรกครับ บนเวทีนี่เลยครับ กับ DEEPAL เอส ศูนย์ ห้า ครับนี่คันนี้นะ เป็นรูปทรงของ เอส ยู วี นะ ก็คันขนาดไซส์กำลังกำลังดีนะ
ใช่ครับผม ใช่เขาขายด้วยกันนะ
เพื่อนนะ
วันนี้เขาเรียกว่าเปิดตัว
อืม
Grand Opening ฮะในงานเลยในประเทศไทยนะ
ครับ ครับ
ขายทั้งหมด ห้า รุ่นย่อยนะพี่อาร์ตเขาแบ่งเป็น
ครับผม
สอง แบบนะครับ
เป็นสองระบบขับเคลื่อนนะครับ เป็น
ใช่
ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ อาร์ อี อี วีนะ
ใช่ครับ ถ้าในส่วนของไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาขาย สาม รุ่นย่อยเริ่มที่
ครับ
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เองนะแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
อาร์ อี อี วีตรงนั้นจะมีอีก
ครับ
สอง รุ่น
นี่
มีความแตกต่างกัน เล่าให้ฟังหน่อยว่าสอง
ครับ
รุ่นนี้ต่างกันยังไงพี่อาร์ต
รุ่นนู้นนะครับเป็นไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถวิ่งได้นะครับ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะ ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับผม ส่วน อาร์ อี อี วี คันนี้นะครับ เป็นระบบขับเคลื่อนแบบใหม่นะครับ ที่ใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนมีเครื่องยนต์นะครับ
ครับผม
หนึ่งจุดห้า ลิตร เอาไว้ปั่นไฟครับ
โอ้โห ก็คือเหมือน
อ่า เป็น plug-in hybrid นะเออ
กับว่าเป็นระบบไฮบริดบวกกับระบบพลังงานไฟฟ้า
ใช่
เห็นว่าคันนี้ถ้าเราเติมน้ำมันเต็มนะครับ
เติมเต็ม
บวกกับชาร์จไฟเต็มวิ่งได้ไกลถึง
ชาร์จเต็ม
หนึ่งพันกิโลเมตรน่าสนใจมาก
ใช่ครับผม
ๆ ครับทุกคน
โอ้โห สุดยอดนะคราวนี้นะฮะ เรียกได้ว่าประหยัดสุดๆ แถมนะฮะ มันยังสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไฟฟ้าล้วนๆเนี่ย ได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเลย
ใช่เขามีแบตเตอรี่นะของเขาเองนะก้อนนั้นมีอยู่หนึ่งก้อนด้วยในรถคันนี้
นะฮะ ครับ ถูกต้อง
เรียกว่าคุณชอบแบบไหนมีให้เลือกสองแบบเลย
โอ้โห
นะครับไปดูภาพรวมฮะของเรื่องของดีไซน์เจ้า
ครับ
เอส ยู วี ไฟฟ้าทรงนี้ฮะก็ต้องบอกว่ามันมีความโฉบเฉี่ยวนะมีความสปอร์ตเต็มขั้นเลย
โอ้โห ครับ
คือสไตล์ของแบรนด์ Deepal นะเราคุ้นเคยกันดีแล้วนะ
หน้าตาเหมือนรุ่นพี่ ศูนย์เจ็ด
ใช่
นะครับเออ เหมือนเอส
มันมันค่อนข้างที่จะแบบเออมีความสปอร์ตมากๆนะหลายคนต้องยอมรับเรื่องนี้ของดีไซน์เขานะครับผม
ศูนย์เจ็ด ครับผม ครับ นะ สวยงามมากครับผม นะด้านหน้านะครับ ไฟไฟน่งไฟหน้านะครับ มาแบบ แอล อี ดี แบบ Full แอล อี ดี เลยเต็มๆมาเลยนะฮะผมหลังคานะเป็นแบบมี
ใช่ครับผม
Panoramic ด้วยนะครับข้างบนนะครับ เป็น Panoramic Roof นะครับนะโอ้สุดยอด
ก็ถ้าจะสังเกตเนี่ยว่า สองคันเนี่ยมันมี
นะ ครับ
สอง รุ่นนะมันก็มีเรื่องของล้อแม็ก
ครับ อ่ะ
ด้วยที่แตกต่างกัน
ครับ
แต่ว่าอย่างบางรุ่นที่เป็นล้อ สิบแปด นิ้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณนะฮะจ่ายเงิน
อืม
top up เพิ่ม
ครับ
สามารถ up size เป็นไซส์ ยี่สิบ นิ้วได้ด้วยนะครับผม
ครับ โอ้โหนี่เป็นไง ดูรูปทรงนะนะ สวยงามนะ
ใช่ครับ นอกจากนี้นะเจ้าคันนี้ยังมีข้อดีในหลาย
อืม อืม
ๆ เรื่องด้วย คันนี้เรื่องของระบบความปลอดภัยก็เป็นเรื่องที่แบบต้องเอามาพูดให้ฟังกันเขาบอกว่าระบบความปลอดภัย
ครับ
ADAS เนี่ยโอ้โหเขามาตรฐานสูงมาก
ครับ ครับ
ระดับ แอล ทู เลย
อืม
คือเรียกว่าปกป้องรอบคัน
ใช่
นะครับ มาปี สองพันยี่สิบห้าคันนี้อัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
อืม ครับผม นะ
อืม
ภายนอกก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันไหมไปครับ เราเข้ามาอยู่ที่ภายในนะฮะของเจ้าตัว DEEPAL เอส ศูนย์ ห้า ฮะบรรยากาศคุ้นเคยนะเพื่อนๆฮะหน้าตานะครับคล้ายๆกับ เอส ศูนย์ เจ็ด รุ่นพี่เลยนะฮะผมแต่คันนี้ก็จัดออปชั่นมาให้เต็มเหมือนกันเลยฮะเราเริ่มจากนะครับตัวสีของเบาะนะครับ two-tone ก็เป็นสีสีส้มๆนะครับตัดกับสีดำนะวัสดุนะครับบุนุ่มนะครับบุนุ่มทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆเรียกว่า Luxury มากเลยนะครับแล้วเป็นเดินด้ายแท้ด้วยนะด้ายจริงด้วยนะฮะตรงนี้นะครับผมนะกระจกนะครับเป็นแบบ frameless นะเพื่อนๆนี่กระจกข้างเป็นแบบ frameless นะครับแล้วก็ซับเสียงได้ด้วยมีวัสดุซับเสียงภายในตัวรถเนี่ยถึง สี่สิบ กว่าชิ้นเลยทีเดียวนะครับผมนะพวงมาลัยนะครับ ปรับขึ้นลงไม่ใช่ไฟฟ้านะเข้าออกได้นะครับนะฮะนะก็เป็นสามก้านนะครับแบบแบบ D shape นะครับ multi function ปรับทุกอย่างได้จากตรงพวงมาลัยเลยนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ก้านนะครับอยู่ทางขวามือนะครับเป็นเกียร์ก้านอยู่ทางขวามือนะครับนะหน้าจอ สิบห้าจุดสี่ นิ้วโอ้โหใหญ่แถมเป็น Sunflower พอเรานั่งปุ๊บจอเอียงเข้าหาเราทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นครับเพื่อนๆนะฮะยังมี Heads Up Display ที่มีขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะฮะเราสามารถมองได้เลย โดยที่ไม่ต้องละสายตาจากถนนนะครับชัดเจนนะครับอยู่ด้านหน้าเราเลยนะครับผมกระจกนะครับมองหลังก็เป็นแบบธรรมดาเนาะตัดแสงให้นะครับตัดแสงให้มีที่ชาร์จ wireless ให้อยู่ตรงนี้ หนึ่ง จุดนะครับผมนะมีที่วางแก้วให้ สอง จุดอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับนะเบาะนะครับโอ้โหมีระบบนวดนะมีระบบนวดแถมที่ระบบระบบนวดฝั่งคนนั่งมีที่รองน่องให้ครับเพื่อนๆครับนะแบบไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะเพื่อนนั่งสบายอย่างแน่นอนนะฮะนะโอ้โหตรงกลางนี่เป็นสองชั้นลึกปลืดสุดแขนสุดแขนผมบอกเลยลึกสุดใจเลยเพื่อนเอ้ยนะฮะใส่ของได้เยอะนะครับในมีสองชั้น ถ้ามันลึกเกินไปก็เอานี่ใส่ไว้นะครับจะได้หาของง่ายๆนะฮะโอ้โหสบายสบายเลยนะมี panoramic roof นะครับแน่นอนฮะมาพร้อมเฉด กั้นบังแสงให้เราเรียบร้อยสบายๆเลยนะฮะ นี่ดูลำโพง audio แบบว่าเป็นอะไรเนี่ย Deepal Audio นะครับหรูหรานะครับหรูหราผมบอกเลยนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับ
มาอยู่ที่ด้านหลังครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะที่ค่อนข้างจะมีพื้นที่โดยสารด้านหลังกว้างขวางนะก็รู้สึกโปร่งโล่งสบายครับ โดยเฉพาะเรื่องของกระจกด้านบนเนี่ยทำให้เรารู้สึกแบบว่าโอ้โหนั่งแล้วมันไม่อึดอัดครับ ด้านข้างนี่ก็จะมีไฟมีมือจับให้นะ ไฟอ่านหนังสือเขาเป็นสีขาวครับ ลักษณะของการนั่งนะเบาะหลังผมว่ามันแนบหลังดีนะ โดยเฉพาะหลังส่วนล่างกับส่วนบนเนี่ยแนบสนิทเลยนะครับ หัวเบาะมีให้สามอันนะครับ ก็มีเรื่องของพนักวางแขนมีติดตั้งให้นะครับ ผมก็แข็งแรงดีใส่ที่วางแก้วน้ำได้ด้วยเบาะเป็นแบบรูๆแบบนี้ระบายอากาศค่อนข้างจะนุ่มนะ ด้านล่างที่รองน่องอยู่เนี่ยมีความนุ่มดีนะครับ นั่งสบายนะ ด้านหลังก็รู้สึกว่าเออมันมีความกระชับหลังนะ ก็รู้สึกว่าทำให้เราไม่ค่อยเมื่อยล้าดีนะ การนั่งแบบนี้หัวหมอนก็รู้สึกว่าไม่ดันนะทุกคนนั่งสบายดีเลยส่วนหัวหมอนนะครับ เรื่องของ headroom โอ้ my god headroom <laughs> เหลือเยอะมากๆ คือคันนี้นะครับพื้นที่ข้างบนเหลือเยอะแล้วก็ legroom เนี่ยเยอะจริงๆนะครับ ตรงนี้ประมาณสามฝ่ามือเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็พื้นเนี่ยเป็นแบบแฟลตเรียบเลยนะฮะพื้นที่ช่วงเนี่ย leg เราสามารถเนี่ยผ่อนคลายได้เยอะนะ คุณอยากจะยืดขานะฮะหรือว่าขยับตัวไปมาเดินก้าวข้ามไปมาเนี่ยทำได้เลยนะ มีแอร์หลังให้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้มีลูกเล่นนะ เขียนสกรีน Deepal ด้วย ที่เก็บของช่องเล็กๆก็มีให้นะ ที่เก็บของตรงนี้ก็ใหญ่อยู่นะนะใส่หนังสืออะไรได้สบายโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตก็ใส่ได้นุ่มด้วยนะครับเนี่ยเวลาขาไปโดนหรืออะไรเนี่ยค่อนข้างนุ่มแล้วก็ผมว่าสีนี้มันเป็นรอยยากนะทุกคนเนี่ยรอยขาวๆฝุ่นอะไรเนี้ยไม่ค่อยเกาะนะดีเหมือนกันนะฮะด้านข้างบุนุ่มก็ให้เยอะนะฮะระบบลำโพงตรงเนี้ยก็เป็นของ Deepal Audio เหมือนกันที่พี่อาร์ตพูดไปนะระบบเครื่องเสียงเนี่ยเขาเป็นระบบของเขาโดยเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะต้องบอกว่ามันสามารถมีคำสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะรวมทั้งเรื่องของการ streaming stream เพลงคันนี้เขาก็ทำได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็มีเรื่องของไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารมี ambient light นะถึงหกสิบสี่สีหกสิบสี่เฉดด้วยกันนะครับผมนี่ก็คือรายละเอียดคร่าวๆนะครับของเจ้ารถคันนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูด้านหลังเราพาไปดูว่าห้องเก็บของเป็นยังไงครับ
ด้านท้ายครับเปิดไฟฟ้านะครับไม่มาให้นะครับเบาะพับหกสิบ สี่สิบนะฮะ
พื้นที่ใหญ่พอสมควรครับใหญ่มากแต่ว่าเบาะที่พับลงไปเนี่ยมันไม่เรียบนะ
แล้วก็พื้นที่ใหญ่ มันไม่เรียบแค่นั้นเอง
ทุกคนมันมันมีความกระดกขึ้นมาหน่อยนึง
นะครับ เบาะมันหนาเพื่อนนะฮะก็เลยกระดกอย่างนั้นนะฮะไม่เรียบ
ครับผม คือคุณได้เรื่องของการนั่งสบายไปแล้วนะก็แลกกันนิดหน่อยนะครับผม
นะฮะ ใช่ ครับผมแล้วก็มีด้านล่างนะครับก็มีไม่มันเป็นพื้นที่อยู่ในของแบตแล้วนะฮะมันก็เต็มอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่แต่สังเกตไหมเขามีลูกเล่นเห็นป่ะพี่อาร์ต
อ่าเอาไว้เอาไว้ข้างบนได้
คือไอ้ตัวเนี้ยผมว่ามัน มันปรับได้ทำเป็นชั้นๆปรับมีเฉดมีอะไรได้ลูกเล่นน่าจะเยอะอยู่
ครับ ครับ นะ
พอสมควรนะเรื่องของที่เก็บของ
อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า
ครับ
Deepal เอส ศูนย์ ห้า คันนี้เดี๋ยวยังมีไฮไลท์อีกนะ
ใช่อยากไปดูคันต่อไปมากๆฮะไปดูเรื่องของกระบะกันว่าคันนี้มันจะเป็นไฟฟ้าแบบไหนครับ
อีกสองคัน ไป ไปฮะเราอยู่กันอีกหนึ่งไฮไลท์ครับกับเจ้า Deepal Hunter เค ห้าสิบ หรือ เค ห้าสิบ คันนี้ครับเป็นกระบะครับ อาร์ อี อี วี นะครับคันแรกนะครับที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทยหรือเปล่าใช่ไหม
เมื่อกี้ผมแอบได้ยินเรื่องของ อาร์ อี อี วี แล้วต้องบอกว่าเทคโนโลยีการขับเคลื่อนที่ได้ระยะไกลขนาดนั้น
ครับ
มันสุดยอดมากๆอย่าบอกว่าคันนี้ก็ขับได้ไกลเหรอพี่อาร์ต
อาร์อี อีวี ใช่ครับผมคันนี้มีเครื่องยนต์ที่พิกัดที่ใหญ่กว่านะครับ
ครับ
ก็มี สองจุดศูนย์ เทอร์โบ สำหรับคันนี้ฮะก็เป็น Plug-in Hybrid นะครับ อาร์ อี อี วี นะครับที่ไฟฟ้าล้วนนะครับ สามารถวิ่งได้ถึง
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกิโลครับผม
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผม แล้วก็สามารถวิ่งทั้งหมดเนี่ย
ระยะรวม เก้าร้อยกิโล
เก้าร้อยโล
โอ้โห
โอ้ย
ไม่ธรรมดา แล้วก็แอบเห็นข้างในแล้ว ดีไซน์ความเป็นปิกอัพ ผมก็บอกว่าข้างนอกดูสปอร์ตนะครับ
ครับ อืม
มีพื้นที่บรรทุกเยอะ
ครับ
เหมือนกระบะทั่วไปเลย แต่ว่าภายในน่าสนใจมากๆนะครับ
ครับ
มีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะสปอร์ต แล้วก็ดูแบบว่า โอ้โห ล้ำสมัยมากๆเลยครับพี่อาร์ต
ครับ แล้วอย่างที่บอกครับเพื่อนๆฮะ คันนี้มีแผนจะเปิดตัวในประเทศไทยครับ
วันนี้เนี่ยเขาบอกว่ายังไม่มีราคา
ครับ
วันที่เขาบอกว่าจะมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมคือวันที่ ยี่สิบแปด
โอ้โห
มีนาคมครับ อดใจรออีกไม่กี่วันนะฮะเราจะมีข่าวคันนี้มาอัปเดตแน่ๆครับใน
เจอกันแน่นอน ครับผม
Grand Prix Online ครับผม แต่นี่ยังไม่หมดนะฮะ
ยังไม่หมดอีก
นี่เราอยู่แค่แบรนด์
นะ
Deepal
ครับผม
นะครับ รถไฮไลท์ยังมีอีกหนึ่งแบรนด์ครับ
ครับ
อวตารฮะ
อ่าเดี๋ยวไปดูกัน Avatr สิบเอ็ดมีอะไร
อวตารก็มีไฮไลท์ไปดูครับ
มาเราไปอยู่ที่ Avatr นะครับผมแน่นอนฮะเขาเป็นรถนะครับ เอส ยู วี แบบพรีเมียม เอส ยู วี นะครับ ที่มาพร้อมฟังก์ชันออปชันที่จัดเต็มจัดหนักเลยเลยนะฮะ
วันนี้ก็มีข่าวข่าวอัปเดตแน่นอนครับ
นะ ครับ
ใครกำลังมีแผนซื้อ Avatr สิบเอ็ด ในปีนี้
ครับ
นี่คือเลย นี่คือ Avatr ที่มีสีใหม่ฮะ
สีใหม่ครับเขาเรียกว่าสี Liquid Caramel ครับเพื่อนๆฮะสวยงามมาก
มันออกแบบ ไข่ไก่อะไข่ไก่
สีคาราเมลไหมอ่ะนะ
ใช่ แต่ว่าถ้าโดนแสงก็จะเป็นอีกสีหนึ่งอีกเฉดหนึ่ง
มันมี glitter เพื่อนๆนะมี glitter โอ้สวยสีนี้สวยนะครับโอ
ครับผม สวยสวยนะ โอ้โหผมดูไกลๆนะเนี่ย
้ย เด่นเด่น
ไม่เหมือนใครอ่ะ
ยิ่งสะท้อนแสงไฟนี่ยิ่งเด่นเลยเพื่อนเอ้ยนะฮะคันนี้นะครับนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อนๆอวตารก็ยังเป็นอวตารสิบเอ็ดที่แบบหรูหราพรีเมียมเหมือนเดิมนะครับและนี่คือทั้งหมดของบูธฉางอันครับผมนะ
ใช่ครับ ฉางอันนะ ใช่ครับก็ฝากไว้นะ ทั้งแบรนด์เรื่องของฉางอันนี่ก็ดีครับ
ครับ
แบรนด์ของรูมิน
ครับ
นะครับ แล้วก็แบรนด์ของอวตาร
ครับผม
ทั้งหมดนี้รถทุกรุ่นคุณมาเจอได้ฮะในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก ครับ แต่วันนี้ฮะไปจนถึง หกเมษายนครับ
ครับ
ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีครับผม
แล้วพบกันใหม่กับ Bumper to Bumper นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เราด้วยในช่อง Grand Prix Online ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ